ปัญหาผิวหน้าของพิมนะคะ ผิวแห้งขาดน้ำแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีสิวผดขึ้นบริเวณหน้าผากด้วยค่ะ ผิวอ่อนแอจะเป็นบ่อยก็คือหน้าหมองคล้ำไม่สดใสค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะเกิดจากเวลาที่พิมเดินทางไปเรียนนะคะ ก็จะเจอทั้งมลภาวะฝุ่นแล้วก็แดดบางครั้งพิมเหนื่อย พิมก็จะแบบว่าล้างหน้าไม่สะอาดทำให้เครื่องสำอางตกค้างค่ะ จึงเกิดปัญหาเหล่านี้ค่ะ โดยปกติพิมก็จะใช้ครีมกับมาร์กหน้าแผ่นนะคะที่ซื้อตามห้างอะไรเงี้ยค่ะพิมก็จะอ่านแค่ผลิตภัณฑ์ด้านหลังที่เขาเขียนสรรพคุณไว้แค่นั้นเลยค่ะ ผลลัพธ์มันดีขึ้นหลังใช้เสร็จค่ะแต่หลังจากนั้นมันก็จะเกิดปัญหาเดิมๆค่ะเช่นสิวผด ผิวหน้าไม่สดใสหมองคล้ำก็ยังเกิดขึ้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ไม่ได้แบบเข้าคลินิกรักษาเป็นประจำอะไรเงี้ยค่ะ พิมเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวค่ะพิมปักหมุดที่ The Touch Clinic นาคนิวาสค่ะแล้วก็พิมมาตาม map ค่ะพิมจะเข้าทางลาดพร้าววังหินนะคะแล้วมันก็จะมาทางโชคชัยสี่ค่ะแล้วมันก็จะมาทะลุตรงนาคนิวาสค่ะแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะก็จะเจอป้าย The Touch Clinic พิมได้มีการพูดคุยกับเพื่อนนะคะเรื่องปัญหาผิวหน้าของพิมเพื่อนเลยให้คำแนะนำมาว่าให้มาลองใช้บริการที่ The Touch Clinic ค่ะเพราะว่าเพื่อนเคยใช้บริการมาก่อนแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะเพื่อนเลยแนะนำให้มาลองใช้บริการที่ The Touch Clinic ดูค่ะแล้วสาขานี้เป็นสาขาเปิดใหม่ด้วยแล้วก็เน้นเรื่อง Wellness and Beauty Center ค่ะพิมก็เลยลองตัดสินใจมาสาขานี้มันใกล้บ้านด้วยพิมก็เลยมั่นใจที่จะใช้บริการที่ The Touch Clinic ค่ะ